สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพระเครื่องมั่งมี อี พี ที่สาม ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันเหมือนเดิมเลยค่ะ ราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะ รายการละ สามร้อย บาทเท่านั้น น้องจัดส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะพี่ๆ จะซื้อกี่องค์ก็จัดส่งให้ฟรีนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องอยู่ด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด เบอร์นี้พี่ๆสามารถโทรเข้ามากันได้ตลอดเลยนะคะ หรือว่าจะแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์กันเข้ามาก็ได้เหมือนกันค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านสวยๆกันเลยค่ะพี่ๆที่รายการที่หนึ่งค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระยอดขุนพลนะคะ อันนี้เป็นเนื้อดินนะพี่ๆนะนี่เลยเลี่ยมอยู่ในกรอบนะคะ สวยงามเลย รายการนี้นะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เลี่ยมกรอบไว้ให้อย่างดีอย่างสวยงามพี่ๆรับชมกันดูนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง เป็นพระหูยานนะคะ รายการนี้นะเลี่ยมอยู่ในกรอบสวยๆหนาๆค่ะ เป็นพระเนื้อชินค่ะพี่ค่ะ รายการที่สองค่ะ รับชมกันดูก่อนนะคะ ชื่นชอบยังไงพี่ๆสามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ค่ะ ปิดตาเก่าๆเลยไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ ลองพิจารณาสังเกตดูได้เลยค่ะ ชื่นชอบยังไงสามารถจับจองกันได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่สี่ค่ะ เป็นสมเด็จอกคุดค่ะ เนื้อพิมพ์เก่าสวยมากๆเลยค่ะพี่ค่ะ รายการที่สี่นะ ชื่นชอบยังไงนะคะ สามารถโทรเข้ามานะคะ จำหมายเลขรายการระบุ อี พี แล้วก็รายละเอียดให้ชัดเจนนะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่สี่ค่ะ สามร้อยบาททุกรายการจะส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณสองหน้านะคะ พี่ขาอยู่ในกรอบพลาสติกให้เนาะ รายการนี้เลยค่ะ รายการที่ห้าค่ะ สวยงามเลย พี่ๆรับชมพิจารณาดูนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ จะเป็นปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะ เลี่ยมอยู่ในกรอบค่ะพี่ๆ ตรงกลางจะปิดทองไปให้เนาะพี่เนาะสวยงามเลย อ่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีอย่างสวยงามค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่หกค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นพระปิดตาเก่าๆสวยๆค่ะ รับชมกันดู รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะพี่ค่ะ รายการนี้นะ รายการที่เจ็ดเลย สวยงามเลยค่ะพี่ๆรับชมพิจารณากันดูนะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถจับจอง กันเข้ามาได้เลย อันนี้เป็นขุนแผนของหลวงปู่ทิม ด้านหลังจะมีองค์พระนาคปกหรือเปล่าเนาะพี่เนาะอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ก็เก่าสวยเลยค่ะ รับชมกันดูนะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆ เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะคะ เลี่ยมไปให้นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะ หนาสวยค่ะพี่ๆรับชมกันดูนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆสนใจถูกใจยังไง สามารถโทรเข้ามากันได้ตลอดเลย เบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างเลยค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่เก้าค่ะอ่ะ เป็นรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมค่ะพี่ๆรายการที่เก้าปิดทองลงรักไปให้ทั้งองค์เลยนะคะ รายการนี้นะ สวยงามค่ะพี่ๆค่ะรับชมกันดูนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไง สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปเลยค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่สิบค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จของหลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้เลยนะเลี่ยมไปให้นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกค่ะ ด้านหลังก็จะมีเป็นรูปยันของหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่สิบนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆขาหลวงพ่ออะไร อ่าน้องไม่แน่ใจนะคะพี่ขารายการนี้นะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยค่ะสามร้อยบาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะพี่ๆนะ ก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆเป็นเนื้อว่านค่ะเลี่ยมอยู่ในกรอบให้สวยงามเลยพี่ๆรับชมกันดูก่อนนะคะชื่นชอบยังไงสามารถโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะรายการนี้นะคะรายการที่สิบสองไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะจะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะไม่แน่ใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นขี่นกหรืออะไรสักอย่างนะคะพี่ๆค่ะก็ลองรับชมกันดูค่ะเป็นเนื้อพิมพ์เก่ามากๆเลยนะพี่นะแต่ว่าเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะพี่ๆรายการที่สิบสามค่ะรับชมกันดูนะคะรายการต่อไปรายการที่สิบสี่ เป็นพระเปิมค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เลยเนื้อพิมพ์เก่าสวยงามเลยนะคะรายการที่สิบสี่ค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้นะคะรายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะจะเป็นสมเด็จอกคุดค่ะพี่ๆรายการที่สิบห้านะนี่เก่าสวยเลยนะคะรับชมกันดูค่ะชื่นชอบยังไงพี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะรายการที่สิบห้านะอย่าลืมจำหมายเลขรายการแล้วก็แจ้ง อี พี ให้ชัดเจนด้วยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบหกค่ะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ๆเป็นปีพศสองสี่แปดสองนะคะเหรียญเก่าเลยนะเลี่ยมอยู่ในกรอบค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นเหรียญสะสมเหรียญเงินจีนนะคะนี่เลยก็ถ้าชื่นชอบสามารถจับจองกันได้ค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่สิบแปดค่ะเป็นปิดตาของหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆขาองค์น้อยๆเนาะนี่เลยปิดทองไปให้ด้วยนะคะรายการที่สิบแปดรายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะเป็นปิดตาของหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ๆรายการนี้เลยรายการที่สิบเก้านะชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาได้เลยเบอร์โทรติดต่อเบอร์เดิมอยู่ด้านล่างนะคะหรือจะได้ดีไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะพี่ๆนะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบค่ะเป็นสมเด็จอกคุดนะคะเนื้อพิมพ์เก่ามากๆค่ะพี่ๆแต่ว่าสวยงามนะถ้าแปลกตาสำหรับพี่ๆก็รีบโทรเข้ามาจับจองกันได้ค่ะรายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ จะเป็นพระน่าจะเป็นหลวงพ่อโตหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะพี่นะก็ลองพิจารณากันดูนะคะนี่แปลกตาดีค่ะพี่เรียมอยู่ในกรอบไปให้นะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆขาจะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญด้านนี้จะเป็นเหรียญหลวงตามหาบัวนะคะพี่ขาก็ อ่าเป็นเหรียญเมตตาบารมีหลวงตามหาบัวนะคะพี่ขาตามนี้เลยนะด้านหลังเป็นองค์พระเหมือนกันนะคะพี่ขานี่เลยสวยงามค่ะอ่าเนื้อเปียกทองสวยๆนะคะตรงนี้ก็นี่เป็นเหมือนเหรียญลงยาเลยนะพี่นะก็สวยงามค่ะรับชมกันดูได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะเป็นสมเด็จขี่แพะนะคะพี่ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะเลี่ยมอยู่ในกรอบไปให้นะดีสวยงามดีเลยค่ะพี่ขาแล้วก็เป็นพิมพ์เก่าๆเลยด้านหลังมีผ้ายันด้วยนะคะพี่ขาฝังอยู่เนาะรายการที่ยี่สิบสามค่ะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะเป็นพระขุนแผนนะคะฝังตะกรุดไปให้ล้อมรอบเลยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ๆขาสวยงามเลยของหลวงปู่ทิมนะคะรับชมกันดูก่อนนะพี่นะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะเป็นเหรียญฉลุพุทธซ้อนของหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆขาสวยงามเลยอ่ะแต่งฉลุมาให้สวยๆเลยนะพี่ๆนะ นี่เลยนะพี่ๆนะเป็นเหรียญเก่าเหรียญสวยเลยเหรียญแต่งฉลุด้วยนะพี่นะรายการที่ยี่สิบห้ารายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่ๆนะเป็นปีสองห้าสองสองนะคะรายการนี้เลี่ยมอยู่ในกรอบค่ะพี่ๆขานี่สวยงามเลยเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆจะเป็นพระ อืมน้องไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะพี่ๆเนาะลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะนี่เลยก็เลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกไปให้สวยงามเลยนะคะรับชมกันดูค่ะรายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะพี่ขาเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เนื้อว่านเนาะพี่เนาะเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกค่ะพี่ๆสวยงามเก่าสวยดีค่ะรับชมกันดูได้เลยรายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะเป็นงานแกะของแม่ชีบุญเลื่อนนะพี่นะนี่เลยเก่าสวยค่ะแปลกตาดีชื่นชอบยังไงสามารถจับจองกันได้เลยนะคะสามร้อยบาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีค่ะรายการที่สามสิบค่ะพี่ขาเป็นสิงห์สองขวัญนะคะพี่นะน่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆลองรับชมพิจารณากันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบค่ะพี่ๆขานี่เลยรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นพระโคนสมอนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดเนื้อเก่าสวยเลยนะพี่นะเก่ามากๆเลยก็สวยงามเลยนี่เลยค่ะรับชมกันดูตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยอ่ะรายการที่สามสิบเอ็ดรายการต่อไปรายการที่สามสิบสองค่ะพี่ๆรายการนี้เลยค่ะจะเป็นพระกิ่งปริสุทัศน์นะคะพี่ค่ะรายการที่สามสิบสองเลี่ยมอยู่ในกรอบนะพี่ๆนะนี่เป็นองค์สวยๆเลยนะคะก็ลองรับชมดูนะพี่ๆชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาติดตามเออติดต่อกันได้เลยค่ะพี่ค่ะขออภัยค่ะก็นี่เลยนะพี่นะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้ตลอดค่ะรายการที่สามสิบสองรายการต่อไปรายการที่สามสิบสามจะจะเป็นพระอุปคุตถือบัวค่ะองค์เก่าๆเลยนะพี่นะนี่เลยก็สภาพตามการใช้งานอายุการใช้งานเลยนะคะพี่ขาเลี่ยมไปให้ประมาณนี้รายการที่สามสิบสามค่ะรายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี่นะพี่นะ อ่าเป็นปีสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยรายการนี้รายการที่สามสิบสี่ค่ะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะเป็นปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆค่ะเนื้อเก่าสวยเลยนะเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกค่ะตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งตะกรุดเนาะพี่เนาะสวยงามเลยรายการที่สามสิบห้ารายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกค่ะเป็นองค์พระสมเด็จน้องไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆค่ะมีฝังหมุดฝังพลอยตรงนี้เนาะพี่ๆก็ลองรับชมพิจารณาดูชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกค่ะรายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดเป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่ทิมนะคะวัดระหารไร่เลี่ยมอยู่ในกรอบไปให้สวยงามค่ะเลี่ยมหนาเลี่ยมสวยนะพี่นะลองพิจารณากันดูด้านหลังจะเป็นรูปยันค่ะพี่ๆขานี่เลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะรายการต่อไปรายการที่สามสิบแปดจะเป็นองค์สมเด็จนะคะวัดระฆังนะพี่นะนี่พิมพ์เก่าสวยเลยรายการที่สามสิบแปดนะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะพี่ๆจะเป็นเหมือน น้องไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรเป็น งานแกะนะพี่นะก็สวยงามเลยนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะ เป็นของแปลกตาดีค่ะพี่น้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเนาะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สี่สิบรายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็นพระสังฆจายค่ะนี่ยกฐานสูงแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าสวยค่ะพี่ๆค่ะถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงช่องทางการติดต่อของน้องอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะพี่ค่ะสามร้อยบาททุกรายการน้องจัดส่งให้ฟรีสามารถโทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด สามารถแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์มาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะฝากพี่ๆนะคะเอ็นดูนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ